Cha đủ yo lo tu ấy cha tổng xiang mong tua chân đó trong yo lần có tua tổng xiang mong tua tròn đó qua cha xiang nó ya rong na lu rong xiang e cha bên bỏ ye cứ lo e li.
ค่ะจริงๆวัตถุประสงค์ของการจัดงานโครงการในวันนี้นะคะเราต้องการที่จะส่งเสริมอัตลักษณ์ของนะคะชนเผ่าม้งในหมู่บ้านในชุมชนแม่สานะคะสิ่งสำคัญที่เราอยากจัดโครงการนี้เนี่ยเพราะเรามองว่าวิถีชีวิตนะคะหรือว่าสภาพสังคมสภาพเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไปรูปแบบการดำรงชีพแบบเดิมของเขาที่เขาทำการเกษตรเนี่ย บางทีพื้นที่เท่าเดิมนะคะประชากรเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้เขาสามารถจัดสรรพื้นที่ในชุมชนของเขาเนี่ยแล้วเขาสามารถมีรูปแบบการประกอบอาชีพที่เอื้อกับ ปากท้องเขา ให้ได้มากขึ้นค่ะก็เลยเป็นที่มาของรูปแบบในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงภูมิวัฒนธรรมค่ะ เด่นๆของที่นี่เลยนะคะเรามีวิสาหกิจชุมชนจดทะเบียนแล้วด้วยนะคะเป็นเรื่องของผ้าใยกัญชงนะคะที่นี่ผ้าใยกัญชงเด่นมากนะคะมีการออกแบบตัดเย็บที่สวยงามนอกจากนั้นก็ยังมีผลิตภัณฑ์ผ้าเขียนเทียนนะคะอันนี้เป็นของขึ้นชื่อของอำเภอแม่ริมเลยค่ะ แล้วก็ในนอกจากนั้นนอกจากไอ้เรื่องของผ้าเขียนเทียนผ้าใยกัญชงแล้วนะคะมีเรื่องของการตีมีดค่ะที่กำลังพยายามจะส่งเสริมนะคะแล้วก็ที่ควบคู่มาก็จะเป็นเรื่องของโฮมสเตย์ค่ะแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติค่ะ
ครับถ้าพูดถึงเรื่องชาเนี่ยครับตั้งแต่สมัยโบราณของม้งเลย ชาเนี่ยม้งจะเวลาบนบนบานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเจ้าที่เป็นอะไรเนี่ยมันจะมีเหล้าแล้วก็ชานะครับแล้วก็อีกชาเนี่ยม้งจะใช้สำหรับต้อนรับแขกซึ่งเป็นแขกของประจำครอบครัวแต่ละครอบครัวอย่างเงี้ยครับ เนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยเข้าใจว่าม้งอยู่ ในในส่วนเหนือของประเทศจีนนะครับแล้วก็ ตรงนั้นเนี่ยมันหนาวมาก จนสุดท้ายกลายเป็นวิถีวัฒนธรรมไปไปจนถึง ขั้นตอนของการบนสวมอะไรเนี่ยบนบานอะไรพวกเนี้ย แต่ม้งเนี่ยจะเรียกข้าวปูว่าหยัว หยัวนะครับ เพราะคำว่าหยัวเนี่ยแปลออกเป็นภาษาไทยก็คือขนมเนี่ยครับที่เรียกว่าขนมพันปีก็เพราะว่ามันเป็นสูตร พันปี พันปีเมื่อก่อนกับตอนนี้เนี่ยไม่มีการเปลี่ยนสูตรเลยคือทำเหมือนเดิมครับจึงยืนยันได้ว่าอ่านี่คือบรรพบุรุษเมื่อพันปีที่แล้วเขาใช้แบบนี้ครับแล้วก็ยังอยู่ในสภาพเดิมสูตรสูตรเดิมครับคือเอาเข้า นึ่งดอย มาแล้วก็มา นึ่งให้สุกแล้วก็ตำด้วยไอ้รางไม้ที่เห็นนะครับแล้วก็ด้วยผู้ชายแล้วก็สุดท้ายก็คือเอามา เอาใบตองห่อไว้แล้วก็ พอมันจะเย็น จะร้อนยังไงมันก็อยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็เวลาจะทานก็เอามา
ค่ะสำหรับบุคคลทั่วไปที่อยาก ชื่นชมนะคะอยากมาชมเที่ยวชมวิถีชีวิตนะคะโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ที่ควรจะต้องมานะคะเช่นดอยผากลองก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะคะใครที่เป็นสายผจญภัยนะคะสายที่ชอบเที่ยว adventure หน่อยก็ควรจะมาลองค่ะดอยผากลองต้องลองเที่ยวค่ะ